สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวทางชีวิตของคนเกิดวันจันทร์นะ แนวทางชีวิตในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะกรอบเวลา 3-9 มกราคม 2564 นะคะเพื่อที่ใช้เป็นแนวทางชีวิตว่าเราจะจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไรนะคะเพื่อให้ชีวิตเรามันดีขึ้นในทุกๆเรื่องนะคะคำทำนายในเรื่องของการงานสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของการเรียนการศึกษาได้นะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาลองพิจารณาดู 3-9 มกราคม 2564 นะคะแนวทางชีวิตสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของการงานก่อนเลยค่ะ โอเคโอ้ดีทุกเรื่อง ในช่วง 3-9 มกราคม 2564 นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์เรื่องการงานของคุณนะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่คือถ้าจะสมัครงานใหม่เนี่ยคุณต้องรีบเลยนะคะคนเกิดวันจันทร์ใครที่ตกงานมานานนะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ซึ่งคุณต้องรุกต้องลุยคือรออยู่เฉยๆที่บ้านไม่ได้นะคะถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณสมัครงานแล้วนะคะสมัครไว้แล้วเดี๋ยวเขาคงเรียกอะไรเงี้ยนะไม่ได้นะคุณต้องรุกมากกว่านี้ต้องมีการติดตามข่าวนะคะใครที่ยังสมัครงานน้อยที่อยู่ <laughs> เร่งเลยนะส่วนใครที่จะทำกิจการใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะลงมือได้เลยนะคะช่วง 3-9 มกราคม 64 ดีมากยิ่งงานที่จะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆงานที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับที่เนี่ยจะเหมาะมากนะคุณอาจจะอยู่กับที่นานเกินไปแล้วบางทีเราอาจจะอืดๆเอื่อยๆบ้างนะต้องลุกมากระฉับกระเฉงนะไอเดียของคุณความคิดสร้างสรรค์ของคุณโดดเด่นสุดๆงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะการสื่อสารหรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรเงี้ย ดีโดดเด่นสุดๆจะว่ายังไงดีคนเกิดวันจันทร์เรียกว่ามันเป็นช่วงจังหวะโอกาสทองของคุณเลยนะ 3-9 มกราคมคิดอะไรลงมือทำนะคะแล้วจะสำเร็จแต่ขี้เกียจไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่พอลงมือทำแล้วก็ ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องเหนื่อยเอาแรงกายแรงใจแลกมาโดยที่ว่ามันต้อง รวมกับความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วยถ้าใครที่ มีโอกาสใหม่ๆหรือมองเห็นช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการงานนะรีบคว้ามาแล้วก็รีบลงมือโดยเร็วนะ 3-9 มกราคม 2564 มันไม่มีดีกว่านี้อีกแล้วรีบเลยนะคะคนเกิดวันจันทร์ การเงินบ้างนะคะ มีอะไรแนะนำคนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของการเงินคือแม่หมอจะเน้นนะคะรายสัปดาห์ที่เป็นกรอบรายสัปดาห์ของคนเกิดทั้ง7วันเนี่ยนะคะที่ทำมาเนี่ยจะเน้นที่ว่าให้แนวทางชีวิตนะคะให้เรานำไปปรับใช้นะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในเมื่อไพ่บอกว่าแนวทางที่ดีสำหรับคุณคือแบบนี้ก็ต้องทำนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะในเรื่องการเงินแรกสุดเลยนะคะลดค่าใช้จ่าย <laughs> มันเป็นช่วง 3-9 มกราคมเป็นช่วงที่คุณจะตามใจตัวเองมากมากอันนั้นก็อยากใช้อันนี้ก็อยากจ่ายอันนั้นก็อยากได้จ่ายเงินแบบตามใจตัวเองแบบอุตลุดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ต้องลดนะใช้ซื้อของนะคะเอาพอดีพอใช้นะอย่าแบบ เลิศหรูจนเกินไปอ่ะบางทีคุณจะเสียเงินเยอะกับไอ้พวกของที่มันมีราคาสูงของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยลดลงหน่อยนะคะลดลงหน่อยในขณะเดียวกันเวลาที่จะไปพูดคุยเจรจาตกลงในเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะต้อง <coughs> มีติดต่อผู้ช่วยเหลือต้องทำงานในเชิงรุกวางแผนดีๆนะคะขอความช่วยเหลือกับคนอื่นได้คือจริงๆมันจะมีเงินแบบว่ามันจะมีเงินฟุกๆที่คุณจะได้นะในช่วง 3-9 มกราคม 64 เงินฟุกๆที่เราจะได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้มันก็จะได้แล้วพอมันมีเงินฟุกๆเข้ามาไอ้ใจเราเน่ะเนี่ยอันนี้มันเป็นเงินพิเศษอันนี้มันเป็นโบนัสอันนี้มันเป็น เงินที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้โอ้ใช้ใหญ่เลยนะของที่อยากได้มานานนะของราคาสูงพวกเนี้ยเราต้องหักห้ามใจ <laughs> แนวทางการเงินคนเกิดวันจันทร์คือหักห้ามใจอย่างเดียวเลยค่ะนะควบคุมค่าใช้จ่ายดีๆแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคมาดูความรักกัน ความรักมาดูที่คนโสดกันก่อนนะคะคนเกิดวันจันทร์ คนโสดวันจันทร์ 3-9 มกราคม 2564 คนโสดที่ เพิ่งเลิกลากับแฟนมานะคะคุณต้องทำงานเยอะๆแล้วก็เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามานะคนที่คุณยังกังวลใจกับเรื่องราวเก่าๆยังรู้สึกว่าไม่อยากมีใครเลยอย่างเงี้ยนะคะทำงานเยอะๆเดินทางนะคะแล้วก็เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วคนเกิดวันจันทร์พูดก็เก่งนะพูดก็เก่งมีเสน่ห์อยู่ในตัวคนโน้นคนนี้มาชอบแต่คุณเองอ่ะคุณจะไม่ค่อยยังมันเหมือนกับเราเองเรามีความวุ่นวายใจเรามีความไม่มั่นใจเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเผื่อมันผิดหวังจะทำยังไงคือเรากลัวผิดหวังอาจจะเพราะเราเคยเจ็บมาเยอะเนาะเราเคยเจ็บมาผิดหวังมาแล้วเรารู้สึกว่าแผลมันยังไม่หายใจเรายังไม่นิ่งเราก็เลยเหมือนกับดูไปเรื่อยๆก่อนก็ไม่เป็นไรนะแต่แม่หมอมองว่าบางทีเราเองเราอาจจะต้อง ค่อยๆพูดค่อยๆคุยปรับตัวไปมันอาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณอย่างกระทันหันนะแล้วก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ยิ่งไม่สบายใจนะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะเราไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนแต่ว่ามันมีแน่นอนน่ะนะมันมีทั้ง The Magician ทั้ง8ไม้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณโดยที่คุณแบบว่าไม่ตั้งตัวมันก็จะเร็วๆหน่อยนะคะเรากังวลใจไว้ก่อนมันก็ดีแล้วล่ะนะจะได้ไม่ถูกหลอก <laughs> ไม่เสียใจซ้ำอีกครั้งเนาะ แล้วทีนี้สำหรับคนโสดบางท่านคนโสดวันจันทร์บางท่านจะบอกว่าไม่มีใครเข้ามานานแล้วนะมันมีแนวทางไหม ที่จะทำให้มีคนเข้ามาคุยเราบ้างเราก็ต้องเปิดตัวมากขึ้นค่ะอย่าแบบว่า ทำงานเสร็จกลับบ้านอยู่กับบ้านชอบที่จะ นั่งทำอะไรแบบว่านั่งกิน ใช้เวลาส่วนตัวแบบสบายๆอยู่บ้านอะไรเงี้ยใครชวนไปไหนไม่ค่อยไปไม่ได้ออกงานให้มากขึ้นนะคะออกไปเจอผู้คนเดินทางไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือทำงานนอกสถานที่อะไรก็ตามแต่นะคะต้องเดินทางแล้วจะมีคนเข้ามาคือให้คนได้เจอคุณบ้างอ่ะคนโสดวันจันทร์อย่าเก็บตัวนะคะอันนี้คือแนวทางสำหรับคนโสดเนาะ มาดูแนวทางสำหรับคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยบ้าง คนเกิดวันจันทร์ที่คุณกับแฟนนะคะมีความสัมพันธ์อันดีมาต่อเนื่องนะคะคำแนะนำที่จะให้คุณในช่วง 3-9 มกราคม 2564 คุณกับแฟนคุณเนี่ยต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะนะคะคิดถึงกันนะคะก็คุยกันแต่ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่มาเจอไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะผลักดันความสัมพันธ์คือบางทีพอเรารู้สึกเหนื่อยเราก็จะพลอยแบบว่าเฉยๆไม่ค่อยกระตือรือร้นแฟนก็เหนื่อยก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะความสัมพันธ์มันจะเงียบมันจะนิ่งคือมันมั่นคงอยู่นะแต่ว่าไอ้ความเหนื่อยหรือความที่มันไม่หวือหวาไม่โรแมนติกอ่ะมันจะทำให้ความรักมันน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่ามันจะทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่มั่นใจหรือเปล่าว่าจะไปต่อดีไหมดังนั้นคำแนะนำนะคะแนวทางสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 3-9 มกราคม 2564 คุยกันเยอะๆ แล้วอย่าทำแบบเดิมนะคุณต้องปรับเปลี่ยนใหม่ทำงานเยอะจริงนะแต่คุณต้องหาเวลา ลาพักร้อนได้ก็ลานะคะชวนแฟนคุณนะไปเที่ยวนะหรือใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นเจอกันนะมีทำเซอร์ไพรส์บ้างอะไรก็ตามแต่คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนระหว่างคุณกับแฟนคุณทำให้ความสัมพันธ์มันมีชีวิตชีวากว่านี้ไม่ใช่ทำแต่งานคุยกันเวลาเดิมๆอ่ะไม่เจอก็ได้ไม่ว่างก็ไม่เจออ่ะคุยแชทกันก็เหมือนเดิมแหละมันไม่เหมือนค่ะนะคะมันต้องเจอมันต้องใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ต้องมีอะไรที่มันโรแมนติกหวานๆมากขึ้นกว่าเดิมบ้างนะคะ 3-9 มกราคมนะ เซอร์ไพรส์นะแล้วก็ ทำอะไรก็ได้ให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยความสัมพันธ์เรามันโรแมนติกมีชีวิตชีวาจังเลยนะมันต้องอย่างนั้นนะคะ ทีนี้คนเกิดวันจันทร์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าปัญหาอาจจะเกิดจากอะไรก็ตามแต่นะคุณอาจจะห่างกับแฟนคุณนะอาจจะไม่ได้คุยกันพักหนึ่งมีปัญหาต่างคนต่างอยู่นะคะเป็นช่วงที่ไม่ชัดเจนกำลังรอว่าจะไปต่อหรือจะหยุดหรือจะยังไงนะคะ แนวทางในช่วง 3-9 มกราคมเป็นอย่างไร 3-9 มกราคมบางทีอาจจะต้องประคับประคองไปก่อนยังทำอะไรมากไม่ได้อย่าเพิ่งไปพยายามกดดันให้มีการพูดคุยอย่าเพิ่งไปกดดัน คือหน้าไพ่มันออกแนวช้า นิ่งนะคะ ในขณะเดียวกันมันมีไพ่ที่บ่งบอกว่าเวลาจะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ระหว่างคุณกับแฟนคุณต้องใช้เวลาในการพิจารณา ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราจะไปต่อกันดีไหม หรือเราจะจบ ถ้าสมมติว่าเราคบกันต่อนะคะ มันจะดีหรือเปล่านะ เราสองคนเราจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ไหม ปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่า มันมีความมั่นคงอยู่ในนี้นะ แต่ว่าในความมั่นคงนั้นน่ะด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น มันทำให้ใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงเรื่องของการเลิกลา ใครคนใดคนหนึ่งกำลังถอดใจ ใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดว่า หรือฉันจะออกจากตรงนี้ดี หรือจะเลิกแล้วจะไปดีอะไรเงี้ย แต่ว่าอนาคตมันยังมองไม่ชัดเจนไง ก็เลยยังไม่มีการตัดสินใจ เช่น แฟนคุณอาจจะกำลังคิดว่า คือแฟนคุณหรือตัวคุณนะ อาจจะกำลังคิดว่า น่าจะไปดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยอยู่ไปคบกันไปก็มีแต่ปัญหาคงจะไปต่อไม่ได้ละ แต่ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลิก เพราะว่าอนาคตเขาก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเขาไปแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะลืมคุณได้ไหม เขาจะกลับคิดถึงคุณไหม พอเลิกแล้วก็เอาคิดถึงก็ต้องกลับมาง้อกันอีก คือมันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรืออยู่ในช่วงของการรอดูท่าที แต่แม่หมอก็มองเห็นความมั่นคงในความสัมพันธ์อยู่นะ ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ไม่มั่นคงแล้วอยากจะจากไป แต่บางทีมันอาจจะมี ความลังเลใจนะ หรือมีตัวเลือกอื่น หรือบางทีอาจจะไปเปรียบเทียบกับคู่อื่นคนอื่น แล้วก็มามองว่าความสัมพันธ์ตัวเองมีปัญหานะคะ คนเกิดวันจันทร์สิ่งไหนที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปนะคะ ไม่ว่าปัญหาของคุณจะเกิดจากตัวคุณ คุณก็ต้องให้อภัยตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิด ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าแฟนคุณเป็นคนผิดเราก็ต้องรู้จักให้อภัยเขานะ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ลืมอดีตซะแล้วก็พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ อาจจะต้อง รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคก่อนนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างนะ นี่คือแนวทางคร่าวๆนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ เข้ามาเช็คดูได้ทุกอาทิตย์นะคะสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันนะ แม่หมอทำให้ดูทุกอาทิตย์ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ มาดูแนวทางกันใหม่ สวัสดีค่ะ